ยังยังบอ่ดัตฟันวเชิญเชิดบ่ะเด็กเด็กเด็กเดยังเด็กดัฟันว่อไดสียังนี่อ๋อออดบ่อยากเห็ดบ่นี้ของลูกสาวสีดำของเมย์สีชมพูอ่ะโดยเป็นสอสีชมพูอ่ะอืเพอนไปสีเขียวยิงลลยสีเขียวเฉเปลี่ยนให้นอยิ่งงา ให้กลมลงกลมลงไหนอูหูยดูเพยอนี่บ่พอเตียงเครื่องเฮ็ดอันนี้มาดูพอเตียงบ่ได้ให้บ่ไปเฮ็ดรัดฟันนะอ่ะตกลงุกหันได้ฮะเอ้ยจ้าหน้าทีข้อห้ามหนีรุ่นหนโอ้ยตายเจอเบียคิดสภาพได้สบายดีป้ารุกนี่โดดอ๋อป้ารุกอ๋อก่อนอันแจ้งป้าสบายปว่าแจงแจงใจดีป้ารุกสบายดีป้ารุกสบายดีป้ารุง สวัสดีค่ะมือเลยคือมงงามเดี๋ยวเราจะผูกตุกสวัสดีค่ะปลาพิมพ์ปลาพิมพ์กปะเนี่ยปลาแป้งปลาพิมพ์ปลาแป้งสวัสดีทุกคนจีราว่ะสวัสดีทุกคนจ้ารักทุกคนเลยรักทุกคนเลยจ้าจ้าถามปาดุ้งดูกินข้าวแล้วบ่กรักินข้าว เอาป้าทายยังลูกกินข้าวหรือยังคะกินแล้วอ้าตัวน่ะถามตัวน่ะถามป้าดุงลูกกินข้าวหรือยังคะอุ๊บโบเมย์โบเมย์ไปถามเจ้าให้เจ้าไาถามป้าดุงเอาลุงดูกินข้าวยังคะมันมันกระจายไปแล้วเฮ็ดุระมันตกเฮ็ดุระชัดตื้อเลยนี่ตกไปเลยไม่ยุ่ง จะเป็นดูกภัคือคิดดื้อแท้ฮะบอกก้อนที่แก้ให้นี่มีผ้ามีตู้มีตู้จะซื้อยังมีเฮ็ดจะดื้อจะดื้อมีรื้อฮะมีตู้เตี้ยมีตู้เตี้ยปอตู้จะได้ประตูยังจุข้าวบบเมตรนี่ประตูจะอุ้มคู่มือนี่จักเอาไปจักบอเบอค่ะ Tụi tôi đang biếu. Ừ. cho sư này lại. <laughs> nóng cho <te> sư nhắn. <laughs> <Chữ. cười> sư này lại, nóng nói. Sư nhắn. Bỏ chân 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 chân

มาลเลยมาเลยเอาหนิอุ้ยแบ่งพันกินนี้แป่งพันจะไปกินปะชะเอาอบยิ่เป็นี่เห็นไหมมาเลยมาเลยไปไปเที่ยวงานกันไปดิป่ะไปไปเลยลูกปลพิมมารุชิ้งเขาเก็บป e ะยิงแขวะในตู <the pain made. S 1> ้นู่นหะแกบอสิทาม่นนี้ เอ้ยทตามเด้อเอ้ยยังอันนี่เพ่งมือเออดีอ่ะแพงแพ่งบ่แพ่งขึ้นดื้อใช่ไหมเออดีหายไดจบ่หายมือหายประรุงเนมือเป็ดยังมือนะมึงด้วยมือคนขี้ดื้อนะอ้าทาสีเล็บสีพุ่มตรงสียังสีเล็บตรงเป็นยังมือน่ะอ้าว มือเจ้าของเป็นไปจักบาทนี่ไปบ่ไปรงเฮียนเือดีอ่มงรูแค่ไ,ไน่ราไป,ไ,ไปจา้าไ,ไ,ไปจา้าอันนี้คือสภาพซาห,หัวไหม,มอ,อ่ามีเชเดอดน้ำเบือดีปะ่ะอ่าโอนชาทำอีกคักก็ดีเนี่ยไปรงเฮียนโบชุ่มว่ะโบชมันเป็นของเล็กน่อย Mình gặp phụ nữ trăm cấp đứt nhoi đứt như thế Bác chị khiến chả ra ạ, chả rồi Chả ra ạ, chả cứ bố khiến có cái con nè Ờ, ổng chả ra ạ mà nè Bố khiến có cái, có cái, có nhé coi nhé, có Bố khiến bố biến vô, hẹn anh ngay con Ờ, nè, chả mẹ chả mẹ hẹn cháu biến hiền à Anh ngay ra đi Ngay ra xuống mua bố hãy dùng đuốc Dùng đuốc hả, Dìm đu. Dìm đu hả? ชูงด้วยจเว้ามางดูชูงตะปัดเลยขอเดียวเลยนี่นะนะมาถามขอดเดียวนิดเงอ้ชูงดีจักปีจอนจักปีถามนี่จักปีชอบปีไปมเมนบมม่ไหม่างบอกบอกคือบุคจำได้บอกนะจ็เ Hả? quay bên nhà hiểu mong gặp mong gặp này á, cái mẹ chàng à. cái nhạc cái mày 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 em mày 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 này mày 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 này mày à. <laughs> <laughs> hả? Oh, Chờ chập lại bó mình cái xanh đó chờ này Chờ chập búp bắp Bà đung tá bà này Nhìn nó mẹ Ừ Ừ Ừ cái cách Nhăn bây giờ nhìn cô cô Nhăn mưa ăn còn này Nhăn ăn còn này Bà đi phát đi bó Nhìn bó Thì nè bó Tụi cái nhăn bó nhìn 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 nhìn

เ้จับกลก่องไงปร,รุนน่งนาตาไปเลยเอาไปทิ่มขยะแบบนี้ปูด,ดูทังขยะนอ้นองปูมาพี่ดุมาพี่สิบอกนในกิ่นน้มยิ้มเนี่ยแม่น,น้องกัเป็นมูกเนเ็ยแบบ

ตกเลยลูกตกเลมัน,นีสิถามนี่ถายเล็กน,น,น้อยนี่มากปิดคอมเมนต์เดี๋นี้นะถ่ายเปิดคอมเมนต์ก็กกว่าไรดีเว้ยโอ้ยดีลยกระเป๋างามเมื่อ,อไรพี่โอ้โหรวยมากสาว่กระเป๋า ถุงถ oh, oh, oh. oh, ุงโอ้โอ้โอ้ตกเลยไอ้ดิ้งมือปลาอาหมึดผลมาเลยผลตกทำหัวไอ้ดิ้แล้วนี่ไอ้ดิ้งไปเที่ยวมือแดงนี่เนาะป้าเขียวเลยบิวไม่ต้องกินลายเด้อเด้อบอกพอเตียงดูกินฮอดเด้อแทงเด้อแทงด้วยเถงเด้อเถงเด้อเฮ็ดได้เฮ็ดเังที่น่ะบอกพอเตียงดู เจ๊เ้ยจับเจ๊จับเเอาก้อนมชีแดงปานะชูชูดูชูชูแล้วพอเตี้ยรูกเป็นก็รางใจให้รู้นก็ร่างใจให้อกรงนมยิมนะบอกบ่าเข้าใจเอากอนแมวแก้กิริกร้านได้เลยมีหลายเลยอะไรมะนบางตู้อ๋อเจ๊น้ำบางตู้ไหมฮะชื่อมาแตงเทศเล็กกว้างใหญ่หนึ่งมีแต่ละลายเอาบ่ไหม

cứ, cứ phải có cứ nông kính nông kính nông chơi bò ừ. à nông chơi cái nhanh kềnh này nông chơi pa nôm này đang chơi nè chơi kính nhà rồi bộ kính nhà đâu nông chơi hồn đi cha là bố hồn đi uẩn cứ cái tôm mặn này uẩn cứ mẹ tụ mẹ uẩn này cha bây giờ bộ cứ mẹ uẩn tuổi bộ ngang bộ mi phò mạc lép phò thay nè Hửm น้ำน้าหอมนว่ามันนี่หอมนะแพ้อาบให้ไม่ไหวไม่ไหวเพร่ะอาบคืนนุกยืนอย่าอ้อมน้ำมันสีแทงปากนั่งกับเจ้กินกินชิวๆอย่างนั้ปลาด้งว่ะโอ้ยบิวดี้ดื้อจังเลยเวลยะลงมาดูกำ<ว>ังกินเนี่งกินอยู่หันก็ได้แต่ว่าเจ้านูำ้ำมันสีแทงปากเจ้าค่ะแทงป<ว>า<ว>กจีนนี่ยฮะเนี่ยไม่ว่าอย่ากินมันกินแล้วมันกินบุรีปลาไปกินข้าวดีกว่าปะ กินบ้าไม่ปขอดอ้บบอีกทีคายลาวฮะคขยลาวกินไข่ลาวโมลุกูกินแค่ล้วดีกว่าไปบอกใครไปใ่ะปะอูใช่ดูกูด้เอาใส่สุ่ยางเลื่เลจะใสจากลูกอลก่งลกอิ่มบ่อิ่มใส่กับเขาเนาะโอเคตูุ้งเขาอยู่มันนี้ใส่เขาเจ้าเนาะเอาไปไหมสิถาไป

ปยใครๆนะให้ป้าลุงเนี่ยยนี่ยคือป้าตอรกินเบิดจิบ่บิร์ดสองหน่วยเบิดบ่เบิดแม่ให้เจ้าพ่อแม่กินแม่โบกิสแม่น่ะแม่กินไม่ได้แม่แม่แม่เฮาอยากแม่แม่อยากให้มันดีบ่โดยไม่อยากมันดีแล้วท่นบุญดีไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะประตูใช่ประตูแล้วเขาชิวยทอดไข่เลยประตูประตูอยู่บ่ น่าแขกมาซื้อเลยไปเบิ่งไปเบิ่งเฮ้ยที่วะน้าไปเติมตาเลยเติตาไปเบิ่งแขกก่อนไปไปคลายเครื่องให้แขกก่อนลูกไปไปได้ไหมอยูท่อนะไรฮิวท่าแม่ฮิวท่าแม่ฮิวท่าเออเออนี่ยนอนนอนนั่งรับปีเลยโอ้วงถ้วยแป๊บแป๊บละไปพึ่งกันไปถือเอาไหมถือเอาหนีถือเอาบุฮิตชิปได้ลูกบุฮิตในน้องน้องยุ่งที่เขาน้องนะอจับจมูกเดี๋ยวพ่อชุบไปไปคลายเครื่องก้อนเดีย Ba bay sữa chuột bay này nọ tù nèn tù mù nọn rụt tìm hoa bay đi bay kìm tìm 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 หิวเอาไข่จิ้มก่อเด้อนี่เด้ออมยิงเด้อไปคือมาคิดดื่แทนทีทับหัวเจ้ามันแปไปหิวเอาไข่นะโอเคโอเคโอเคพ่อไปนอนก่อนกิ๊บหนี้ขอจบไปก่อนเด้อพาลูกสาวว้าตจ้ไปชี้แตกไปติชิ้โทรศัพทบกุลพาสาวน้อยฝรั่งฝรั่งน้อยไปทอดไข่ก่อนโอเคสวัสดีไปรุ่งกันเด้อ บอลแจง้งแจ้งเมยบอกด้ไรหามบอลถกเอาหนึ่งท้องซ้ำไปสวัสดีค่ะไปแล้วจ้าบายบายจ้าไปแช้ยืมนู้ยืนนู้ยืนนู้ยืนจุ๊บนู้